สอนผนึกกำลังร่วมมือกับโรงงานน้ำตาลและสถาบันชาวไร่อ้อยสำรวจต้นทุนการผลิตอ้อย ปีการผลิต 2567/68 ประชุมคณะทำงานโครงการเงินค่าบำรุงสถาบันชาวไร่อ้อยครั้งที่ 3/67 พี่น้องชาวไร่อ้อยฟังเลย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับสำหรับในวันนี้นะครับมีอยู่2เรื่องด้วยกันนะครับจะเป็นในเรื่องของสำรวจต้นทุนการผลิตอ้อยในปีการผลิต 2567/68 นะครับและอีกเรื่องนะครับในเรื่องของเงินค่าบำรุงสถาบันชาวไร่อ้อยครั้งที่3นะครับ/67 ซึ่งในวันนี้นะครับมีแจ้งให้กับทางพี่น้องรับทราบเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันได้เลยครับ ทางสน.นะครับได้ร่วมมือกับทางโรงงานน้ำตาลนะครับและสถาบันชาวไร่อ้อยสำรวจในเรื่องของต้นทุนการผลิตอ้อยนะครับในปีการผลิต 2567/68 ซึ่งการสำรวจต้นทุนการผลิตอ้อยนะครับในปีการผลิตนี้นะครับได้เริ่มต้นขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับโดยได้รับความร่วมมือนะครับกับทางสน.ตัวแทนนะครับโรงงานน้ำตาลและผู้แทนสถาบันชาวไร่อ้อยนะครับซึ่งได้ลงพื้นที่นะครับเพื่อเก็บข้อมูลต้นทุนการผลิตอ้อยนะครับ จากพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัวอย่างนะครับโดยครอบคลุมนะครับทุกโรงงานน้ำตาลทุกกลุ่มพี่น้องชาวไร่อ้อยและทุกประเภทอ้อยด้วยกันนะครับทั้งนี้นะครับการสำรวจต้นทุนการผลิตอ้อยนะครับแบบมีส่วนร่วมดังกล่าวนี้จะส่งผลให้นะครับข้อมูลต้นทุนการผลิตอ้อยในปีการผลิต 2567/68 นะครับมีความน่าเชื่อถือนะครับตามหลักวิชาการและได้รับการยอมรับนะครับจากผู้ที่เกี่ยวข้องอีกด้วยนั่นเองครับ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับในเรื่องของการประชุมคณะทำงานตรวจสอบและกำกับดูแลนะครับการดำเนินการโครงการที่ใช้จ่ายเงินค่าบำรุงสถาบันชาวไร่อ้อยนะครับในครั้งที่ 3/2567 ซึ่งมีการประชุมในวันที่ 2 กรกฎาคมปี 2567 ที่ผ่านมานะครับนายณรุณสุขสมานนะครับรองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับซึ่งเป็นประธานนะครับประชุมคณะทำงานตรวจสอบและกำกับดูแลการดำเนินโครงการนะครับที่ใช้จ่ายเงินค่าบำรุงสถาบันชาวไร่อ้อยนะครับส่วนที่หักจากชาวไร่อ้อยที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสถาบันชาวไร่อ้อยนะครับในครั้งที่ 3/67 โดยมีคณะทำงานเจ้าหน้าที่สน.นะครับและผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้อีกด้วยนั่นเองครับ ในที่ประชุมนะครับมีเสนอวาระเพื่อพิจารณาอยู่ 2 เรื่องด้วยกันนะครับ ในเรื่องที่1นะครับเรื่องขอเสนอโครงการที่จะจ่ายเงินค่าบำรุงสถาบันชาวไร่อ้อย ในส่วนที่หักจากพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสถาบันชาวไร่อ้อย ในฤดูการผลิตปี 2565/66 นั่นเองครับ และในเรื่องที่2นะครับในเรื่องของการรายงานผลการดำเนินการนะครับในฉบับสมบูรณ์ของโครงการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการขนส่งอ้อยเข้าสู่โรงงาน เพื่อป้องกันนะครับและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนนั่นเองครับ ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ อีกหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับที่มีการเสนอพิจารณานะครับ หากในส่วนของการเสนอพิจารณาในครั้งนี้นะครับ ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วได้รับการอนุมัติ ทางเราจะรีบดำเนินการนะครับ แจ้งข่าวสารให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย รับทราบข่าวสารกันโดยทันท่วงทีนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ